สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นกระเป๋าฟักทองนะคะ น่ารักมากๆเลยแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองแจกฟรีนะคะ เยอะมากๆค่ะ ทั้งหมด 10,000 ชิ้นด้วยกันนะ ตอนนี้นะคะยังคงสามารถรับได้อยู่ค่ะ รับง่ายมากๆค่ะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูที่การรับกันค่ะ map ที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็น map นี้เลย Walmart Discovery นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ วิธีการรับของฟรีนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาใน map แล้วเนี่ยให้กดปุ่มนะคะทางด้านล่างได้เลย แล้วก็กดนะคะเลือกเป็น map ค่ะ ต่อมานะคะเราเนี่ยจะต้องไปทุก map เลยนะคะ จะมีทั้งหมด 8 Department นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งแต่อันแรกกันเลยค่ะ พอทุกคนมาถึงนะคะ ให้มองหาตู้ Nominate ค่ะนี่นะคะ จะเป็นตู้ Nominate นั่นเองเข้าไปใกล้นะคะ กด Nominate เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกปุ่มทางด้านซ้ายมือค่ะ เราก็เลือกเป็นเกมอันนี้นะคะ ให้เรานะคะใส่ ID ค่ะเป็น ID เกมนะ ทุกคนสามารถใส่ตามเราได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มองตัวเลขไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะ จะแปะเลขไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอันแรกนะกด submit ค่ะแล้วก็ yes นะคะ ทุกคนโอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับทีนี้ค่ะ ต่อมานะคะให้ทุกคนเนี่ยกดปุ่มด้านล่างค่ะ แล้วก็ไปต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปต่ออันที่ 2 ค่ะ Entertainment นะคะ เมื่อมาถึงนะคะตู้ Nominate จะอยู่ตรงนี้เลย เราก็ทำแบบเดิมนะคะ โดยทุกคนเนี่ยจะต้องเอา ID เกมนะคะที่แตกต่างกันเนี่ยในแต่ละอันด้วยนะคะ ทุกคนไม่สามารถใส่ ID เกมซ้ำได้นะคะ อันนี้จะเป็นอันที่ 2 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปที่ที่ 3 กันเลยนะคะนี่เลย มาถึงแล้วนะคะตู้ Nominate อยู่ทางด้านขวานะคะนี่แล้วกดนะคะทำแบบเดิมเลย กด Nominate กดเกมนะคะ แล้วก็ใส่ ID เป็นอันที่ 3 ค่ะ กด yes นะคะโอเคแล้วก็ไปต่อนะคะที่ map ที่ 4 เป็น Pet นะคะ เมื่อมาถึงแล้ว Nominate นะคะ ตู้จะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็กดค่ะ นี่นะคะแล้วก็ใส่ ID กด submit กด yes นะคะ เรียบร้อย อันที่ 4 นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะไปต่อค่ะ เป็น Town and City ละกันนะคะ เมื่อมาถึงนะคะ ตู้ Nominate จะอยู่ทางด้านขวามือเราเลยนะ นี่เลยกดเกมใส่เลข ID นะคะ แล้วกด yes ค่ะ โอเค ไปต่อนะคะที่ Racing ค่ะ นี่นะคะ ตู้ Nominate จะอยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะทำแบบเดิม กด Nominate เกมนะคะ เราใส่เลข ID กด yes นะคะเหลืออีก 2 ที่นะคะ ไปที่ Sport กันค่ะ โอเค มาถึงแล้วค่ะ ตู้ Nominate อยู่ตรงนี้นะคะ ก็กดค่ะแบบเดิม เกมนะคะ ใส่เลข ID เกมได้เลย แล้วกด yes โอเค อันสุดท้ายแล้วนะคะ จะเหลือ Beauty อย่างเดียวแล้วนะ โอเค เมื่อมาถึงนะคะ ตู้ Nominate จะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มากดนะคะ Nominate กดเกม แล้วก็ใส่เลข ID ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะทำเสร็จทั้งหมด 8 department เนี่ย มันจะมีหน้าต่างนะคะ ให้เรากดโอเคนะ ให้ทุกคนนะคะกลับมาที่ด้านล่างของจอแล้วก็มาเลือกคำว่า quest ค่ะ ตรงนี้นะคะมันจะมีกระเป๋า pumpkin นั่นเอง ให้ทุกคนกดเข้ามานะคะ แล้วก็มากดปุ่มเคลมตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนมันจะมี pop up นะคะ เด้งขึ้นมาเป็นเลข0ให้เราเนี่ยรับของฟรีกันนั่นเองค่ะ อย่างของเรานะคะรับไปแล้วนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายค่ะ